ทำการแก้ปัญหาเรื่องไฟ ไฟเลี้ยวหน้าแล้วก็ไฟเบรกหลังหรี่เบรกหลังนะครับขอทำการเช็คหนึ่งครับขอไฟหรี่ครับ โอเคไฟหรี่ไฟตัดหมอกมาปกตินะครับขอไฟหน้าครับ ไฟหน้าก็มาปกติครับขอไฟสูงนิดนึงครับ ไฟสูงครับ โอเคไฟสูงปกติครับขอไฟเลี้ยวข้างขวาก่อนครับโอเคมาปกติแล้วก็ข้างซ้ายครับ โอเคครับขอไฟผ่าหมากครับ โอเคอันนี้คือปกติของรถเดิมๆนะเราไปดูข้างหลังนิดนึงครับสภาพปกติ โอเคเอาปิดไฟก่อนครับ ปิดไฟหรี่ครับโอเคเปิดไฟหรี่ครับ โอเคครับเบียบเบรกครับ โอเคครับอ่าขอไปดูไฟถอยนะครับ โอเคครับไฟถอยครับปิดไฟถอยครับ ขอไฟเลี้ยวข้างขวาครับ ข้างซ้ายก็ได้โอเคขอเลี้ยวข้างขวาครับ โอเคขอพามาครับ โอเคครับเรียบร้อยการแก้ปัญหาเรื่องระบบไฟหน้าและท้ายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
ถ้าลูกค้านำรถมาแก้ปัญหาเรื่องระบบไฟเบรกแล้วไฟเลี้ยวมีปัญหาครับทำการทดสอบหนึ่งครับขอไฟหรี่ครับ ไฟหรี่เป็นไฟเดิมไฟตัดหมอกใช้งานได้ขอไฟหน้าครับ ไฟหน้าโอเคครับขอไฟผ่าหมากเลยครับ ผ่าหมากก็เป็นปกติแบบนี้นะครับโอเคแต่ว่าจะมีการรวนนิดนึงครับปิดผ่าหมากครับขอเป็นไฟเลี้ยวข้างเดียว โอเคข้างเดียวจะมีอาการคือเลี้ยวแบบนี้ซึ่งจะทำให้ระบบไฟมีปัญหานะครับเห็นไหมครับโอเคมาดูส่วนไฟท้ายนิดนึงครับ ครับไฟท้ายก็ตอนนี้ขอไฟหรี่ครับ เอาเอาหรี่นะครับหรี่ก็ไม่สมบูรณ์ขอไฟเบรกครับ โอเคไม่มีเบรกครับอันนี้นะครับอาการนะก็ขอไฟเลี้ยวนิดนึงครับ ไฟเลี้ยวโอเค ครับไฟเลี้ยว ซ้ายครับโอเคครับขอไฟถอยครับ ไฟเบรกมาไฟถอยก็เป็นไฟซิ่งโอเคครับก็ทำการแก้ไขจากทีมงานเลยครับโอเคครับ